นี่ค่ะ ต้นนางกวักที่เคยบอกว่าเคยถูกหวยนะคะ ไม่ใช่ถูกหวยค่ะ ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายนะคะ ด้วยเขาออกดอกวันนั้นนะคะหนึ่งดอก แล้วน้องที่ทำงานก็มาทักว่า พี่จะได้ตังค์นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกจะได้ตังค์เรื่องอะไร นี่ไงพี่เชื่อไหมว่าถ้าดอกนางกวักออกดอกคือเราจะได้ อ่า รับเงินทองอะไรเงี้ยค่ะ เงินทองจะไหลมาเทมา ก็ปรากฏว่ารอบนั้นเราก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เล่นไม่เป็น แล้วก็ดูร่องรอยค่ะที่โคนนี่ ก็จะมีแบบสายมูเตลูนิดนึง นี่ค่ะ เอามาให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเขาค่ะ เนื่องจากว่าเป็นหน้าร้อน คือเขาก็จะแห้งแล้ง ใบเขาก็จะเหี่ยวนิดนึง แต่ว่ายังจะไม่ตัดแต่งก่อนนะคะ เพราะว่าคือยิ่งตัดเขาน่าจะยิ่งร้อนนะคะ ให้แบบรุมๆสุมๆไว้แบบนี้ก่อน เพื่อให้เขาได้ชุ่มชื้น แล้วก็มารดน้ำนิดๆหน่อยๆทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็จะวันเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะไม่อยู่สักสองวันอะไรเงี้ยค่ะ มารดอีกทีหนึ่งวันจันทร์นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูคือต้นนางกวักต้นนี้นำโชคให้เราแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ ขอตรงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ